ไปที่ร้านสะดวกซื้อ แล้วซื้อเบียร์มาหนึ่งกระป๋อง คือการสนับสนุน เกษตรกรจากออสเตรเลียจากจีนจากยุโรป เราคงจะปฏิเสธไม่ได้นะครับ ว่าการที่เราเดินลงไปที่ ร้านสะดวกซื้อแล้วซื้อไวน์มากินหนึ่งขวดทั่วประเทศ คือการสนับสนุนเกษตรกร ออสเตรเลีย ฝรั่งเศส และก็ชิลี เราคงจะปฏิเสธไม่ได้นะครับ การที่เราลงไปข้างล่างแล้วซื้อโซจูมาขวดหนึ่งคือการสนับสนุนเกษตรกรเกาหลี เราคงจะปฏิเสธไม่ได้นะครับ การที่เราซื้อสาเกหรือกินเหล้าบ๊วยอุเมชู คือการสนับสนุนเกษตรกรประเทศญี่ปุ่น ในขณะที่พืชผลทางการเกษตรไทย ไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียว ไม่ว่าจะเป็นเกสรมะพร้าว ไม่ว่าจะเป็นมันแก้ว ไม่ว่าจะเป็นข้าวโพด ไม่ว่าจะเป็นผลไม้ต่างๆ ที่สามารถทำเป็นไซเดอร์ได้ กลับไม่สามารถที่จะเพิ่มมูลค่าได้ เนื่องจากเหตุผลทางนิติบัญญัติบางอย่าง พรบเหล้าพรบสุราชุมชนบอกว่า 5 แรงม้า 7 แรงงานห้ามเกิน ไม่สามารถที่จะแต่งกินเหล้าได้ เขาไม่มีสิทธิ์ ที่จะสามารถ เพิ่ม ราคาสินค้าให้ตัวเขาเองในระยะยาวได้เลยหรือ